โอเคค่ะ
ครับ สวัสดีน้าหนูครับอีกรอบหนึงครับอันนี้จะเป็นเรือของน้าหนูนะครับ
สวัสดีครับน้าหมีครับ
ก็ขออนุญาตรีวิวของเรือน้าหนูนิดนึงนะครับว่าของเรือน้าหนูเป็นแบบไหนครับ
ครับ
ที่ใช้อยู่
ก็แต่ก่อนเป็น330
330
ครับ ตอนนี้ก็เลยมาใส่ท้องไฟเบอร์ก็ย่นลงมาเหลือ 300
อืม อันนี้เป็นท้องไฟเบอร์ใช่ไหมฮะ
ท้องไฟเบอร์ครับ
อืม
ครับ
อืมเป็นท้องไฟเบอร์อืม
มามารีดร้อนที่ปีเตอร์โบ๊ท
ครับผม
ครับผม
ก็เราซื้อท้องมาเองใช่ไหมฮะ แล้วก็มาให้ปีเตอร์โบ๊ทมา
ตัวนี้
หรือว่าเราบวกของเรา
ต้องขอบคุณน้าหลังน้าหลังแกไม่ได้ใช้แกก็เลยให้เรามาใช้
อืม
อืม
ก็เลย นี้ออกมารีดร้อนแล้วก็มาใส่
อืม ครับผม อันนี้ก็เป็นมือสองนะครับใช่ไหมฮะใช่
ที่แรกมือหนึ่ง
มือหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็มีเครื่องใช้เครื่องอะไรครับผม
เครื่องซูซูกิ15แรงครับ
กี่จังหวะครับอันนี้
อ๋อ
2จังหวะครับ
สองจังหวะ
นี่นะคะ
ครับจะเบาหน่อย
ซูซูกิ ซูซูกิ15แรง
แล้วอุปกรณ์จำเป็นสำหรับเรือเราควรมีอะไรบ้างครับ
ขาดไม่ได้เลยคือชูชีพ
ชูชีพนะครับ
ต้องบอก
จำเป็นต้องมี
ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเรืออะไรออกทะเลต้องชูชีพขาดไม่ได้เลย
ครับผม
ช่วยเราได้เยอะมากครับ
มีอะไรอีกไหมครับที่จำเป็น
ไม้พงไม้พายอะไรพวกนี้ครับ
ไม้พายจำเป็นนะครับ
ฮะ ไอ้พวกนี้
ไม้พายมีประโยชน์ไงฮะช่วง
อ่า
เข้าออกฝั่งใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ผมน่าจะใช้อันเดียวแต่บางคนอย่างนายโจแกจะใช้2อันเพราะเกิดเครื่องเสียแกอาจจะ
อ๋อ
คู่อ่า
พายคู่เข้าฝั่งอันนี้จำเป็นอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเครื่องผมเคยมีปัญหาจำเป็นต้องใช้พาย
อ่า <laughs> แล้วก็เชือกติดไว้เลยเวลาไปกลุ่มๆบางทีใครเสียก็เราจะได้ลาก
นะครับเข้า เชือก อ๋อ
ได้
ครับผม เป็นเชือกสมอได้ไหมฮะ
ได้หมดฮะ
เพราะเอาของน้ำมีสมอไหมฮะ พกไหมไม่ได้พกใช่ไหม
ไม่ได้พกอยู่ในรถครับ
อ๋อ
อืม
นะครับ
เวลาเรา
อันนี้มีหลังคาด้วย
ครับจะเอาลงทุกครั้งแดดออกไม่ออกค่อยว่ากัน
ครับผมอันนี้
อืม
หลังคาราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 4,500 ซื้อมาแรก
4,500ครับนะครับ แล้วก็ที่เห็นนนบมีที่ปักเคสไอ้ปักคันนะครับ2อัน
ๆใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกปลา แล้วก็มีรังเฮ้ยที่สำคัญคือมี sounder นะครับ sounder
อ่า
เราด้วย
ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้ของ
ไอ้ตัวนี้ตอนซื้อมันอยู่ประมาณ ซื้อบางเสร่มารินตั้งหลายปีแล้วตอนนั้นประมาณ 6,800
6,800 นะครับ
ครับ F250
อันนี้เป็นของกามิน
ครับ
นะครับ
ใช่ฮะ
ใช้ดีไหมฮะอันนี้
ก็ แต่ก่อนเราใหม่ๆเราก็ไม่รู้แล้วก็เราก็ถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าพื้นฐานน่ะ
ใช้ไม่เป็น
เขาแนะนำให้ F250 ดีกว่า แต่มันก็ไม่มีแผนที่เท่านั้นเองแต่ mark หมายก็เหมือน พวกตัวอย่างไปเหมือนกันครับ
อันนี้เขาจะมีหมายมาให้หรือว่าเรา mark เอง
เรามา mark เอง
mark เอง
หมายของเพื่อนๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อันนี้รบกวนของ น้าหนูนิดนึงครับรวมๆเนี่ยราคา ที่ว่าซื้อเรือ ทั้งเรือทั้งเครื่องน้าหนูใช้งบประมาณ มา
ตอนนั้นเครื่องก็อยู่ อยู่57,300
57,000
ครับเรือก็อยู่ประมาณ
มือหนึ่งใช่ไหม
ครับเรืออยู่ประมาณตอนนั้นอยู่ประมาณเกือบ30,000ไม่แน่ใจครับ
30,000 ก็หลักๆก็คือ30,000เอ้ย50,000กับ30,000ก็ประมาณ80,000ยังไม่รวม
ใช่ ใช่
ไอ GPS นะครับ
อุปกรณ์ต่างๆ
ครับใช่
ที่นะครับ แล้วก็อันนี้อีกนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับ ผู้ที่สนใจที่จะใช้เรือยางว่าเตรียมงบประมาณเอาไว้นะครับ
ใช่ครับ
มือหนึ่งมือสองก็ราคาต่างกันใช่ไหมครับ
แต่ถ้าแนะนำถ้าใครที่อยากจะเล่นถ้ามีกำลังอยากให้เล่นมือหนึ่งมากกว่า
มือหนึ่ง
ครับผมถ้าเกิดใครมีกำลังก็ดู
ก็จะได้เล่นยาว
แล้วก็ดู แนะนำให้ดู ร่างกายตัวเองนิดนึง
ๆได้
ว่าถ้าตัวใหญ่ก็ สามสูบได้
อืม
อย่าง จ่าเบิร์ดเนี้ย
ครับผม
เขาก็มายก15แรงไม่ไหวก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไปมาก็จบที่ 9.8
อันนี้ก็เป็นข้อมูลอันนี้ผมสังเกตเห็นอีกอย่างนะครับ
อืม
นั่นหนูเรือทุกลำเนี่ยจะมีล้อกันหมดเลย อันนี้จำเป็นไหมฮะล้อ
ช่วยได้ครับช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะนะครับ
ครับช่วยได้เยอะเลยช่วยได้เยอะยิ่ง
เวลาเราประกอบข้างบนแล้วก็ลากลงมา
ยิ่งถ้ามีน้ำปูนเนี่ยยิ่งสบายเลย
อ๋อ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์จำเป็นเหมือนกันสำหรับล้อ
จำเป็น
เพราะว่าทุกลำมีหมดเลย
ครับ
นี่
นะครับ
ครับแต่ก่อนนิสัยเหมือนกันก็ไม่ไหวเพราะมันต้องยก
นะคะ
เหนื่อย
ครับ อย่างนี้
นะครับ ก็ทุกลำนะครับจะมีล้อนะครับ มีล้อ
เห็นเห็นเห็น
ของแต่ละลำเลยนะฮะทุกลำจะใส่หมดเลยก็ขนาดไซส์ก็แตกต่างกันไป นะครับ อันนี้ ของน้าหนูนะครับ
นี่นะคะ
ครับมือหนึ่ง นะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณน้าหนูเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้กับพวกเรานะครับ ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อเรือยางนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ